สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนนะครับที่เขามาคลิปจากช่องสามซอครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันครับผมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม มื้อนี้ก็มาตกปลานะผมอยู่ที่อ่างลำสำลายครับผม อำเภอปักธงชัยจังหวัดโคราชครับผม มื้อนี้ก็มา ประพอกับอากาศที่แบบ น่าอากาศปิดครับตรงครับพี่น้อง แต่มาถ่ายรุ่นครับเดี๋ยวสวยๆนี่เดี๋ยวสิมีแดดบ่ครับแต่ว่าทางพุ่นนี่โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยครับ มื้อนี้ก็มากัน3คนครับผ่านมาสู่กับน้องดิวครับ น้องดิวก็มาฮอดตั้งเมื่อคืนนี่ครับผมน้องดิวก็อยู่ในเต็นท์พุ่นละครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็น่าๆก็ค่อนข้างหลายเลยครับผม ตลาดนัดย่อมๆครับมื้อนี้พี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานที่มาตกจากเมื่อคืนนี่เบิ่งครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้พอปลานิ่นโตใหญ่เติบแล้วครับ โตหนึ่งสองโตปลานิ่นสองโตแล้วที่เหลือเป็นปลาตะเพียนครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวมีตัวเบิ่งครับ ใช่หรอ นี่ครับผม ปลาโต ใหญ่อยู่ครับผมเป็นปลานิ่น ปลานิ่นใหญ่ตัวนึงเป็นปลานิ่นน้อยตัวนึงเป็นปลาตะเพียนไข่ตัวสวยครับ นี่ครับผม การมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่น้องมื้อนี้สิมีผลงานบ่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มากับเหยื่อ ผู้สนับสนุนนะครับคลิปนี้พี่น้อง เป็นเหยื่อเสก นะครับเป็นเหยื่อตกปลาเสกนะครับสูตรสำเร็จครับผสมน้ำใส่ได้เลยครับพี่น้องแล้วก็จะมากับ นี่ครับผม ชิปเสกครับ ก็เดี๋ยวจะผสม ลงตกกันเลยครับมื้อนี้พี่น้อง ผสมกันที่สดๆที่หน้างานครับ มาติดตามมันครับพี่น้อง มื้อนี้ ทางนายาเพิ่นก็ แนะนำตัวนี้มานะครับเป็นโจโฉสูตรปลานิ่นครับให้เอานี่ผสมลงน้ำกับเหยื่อครับผม ก็เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้อง ได้ผลบ่ครับช่องทางติดต่อเหยื่อครับผม ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ของ เสกคลิป เหยื่อตกปลาเสกนะครับผมแล้วก็เป็น Facebook ของ ญาญ่า fishing นะครับผมตาม ที่ขึ้นนะครับกับคำอธิบายใต้คลิปนะครับพี่น้องลิงก์ที่กดเข้าไปสั่งเหยื่อกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องสิได้โตบ่ครับสูตรนี้อย่ามาติดตามรับชมไปนำกันครับผม อย่าผสมเหยื่อนิดนึงครับ นี่ครับพี่น้องก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับใส่กำลังงามครับผม มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมมันพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็เป็นปลาตะเพียนประมาณใส่ซ้ำนี่แหละครับผมก็ใส่4 นิ้วอยู่ครับผม3 นิ้ว 3 นิ้วกว่าๆเกือบ4 นิ้วกับ4 นิ้ว5 นิ้วครับผม กะค่อนข้างกินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆแต่ปลานิลนี่เพิ่งพอ2 ตัวครับมื้อนี้ที่พอปลานิลบ่ครับพี่น้องเบิ่งสภาพอากาศแล้วน่าจะตามหาตัวยากกันนิดนึงครับมื้อนี้ จุดนี้ก็ มีบริการห้องน้ำกับร้านอาหารตามสั่งนำเนาะพี่น้องพูดครับอยู่ทั้งเทิงฟังทางพุ่นครับที่เป็น ห้องน้ำ3 บาทแล้วก็เป็น อาบน้ำ10 บาทครับผมผมก็ไปใส่บริการว่าแล้วครับห้องน้ำก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านครับผม ขอให้มีแดดครับผม เพราะว่าท่านบ่มีแดดน่าจะตามหาปลานิลค่อนข้างยากนิดนึงครับ อาจจะมาเบิ่งรุ่นใจกันนะพี่น้องมื้อนี้ สิมีผลงานบ่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันครับผม มาแล้วครับพี่น้องทางพันวสุ ปลายังล่ะ <laughs> โอ้ยยังขึ้นไปหนาครับว่ามันที่เดือดแจ้งออกบ่แม่นตัวนี้ <laughs> โอ้มาแล้วครับผม ปลาตะเพียนครับผม นี่ครับใส่อย่างสี่ครับพี่น้องมันใส่งามๆครับผม มาเบิ่งกันครับผม เนี่ยครับพี่น้องปลาตะเพียนกินถือว่าใส่งามเลยครับกินเรื่อยๆครับผมครับบ่ถือว่าห่างครับผม เดี๋ยวมาติดตามครับกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง <laughs> มันหมานครับ
ฟ้าเป็นฝนอีหลีฮะ มานำ
ไอ้แล้วครับผม
เสือก
มาอีกตัวหนึ่งครับผมมีหอดเสียกมาพี่น้อง นี่ครับปลาตะเพียนใส่ เดียวกันหมดเลยครับผมใส่งามๆครับผม4 นิ้วพี่น้อง ครับผมมันๆพี่น้อง
ไปเฮ็ดสม
มันครับผม มาแล้วพร้อมกัน <laughs>
เฮ็ดคะแนนจะกันพดด้วยฮะ
นี่ครับผม มาเทละสองตัวพร้อมกันครับพี่น้อง นี่ครับผมมันๆครับ โอ้
มาเด้อ
นี่ครับพี่น้องกินเรื่อยๆครับฝนก็ตก
นั่งทาตั้งโดนฝนตก
ฝนก็ตกลิ้น
ก็ต้มร้อนๆมาเด้อ
ต้มบานเนี่ยเนาะ เอาหอยใหญ่เก่าตัวนี้ กับเขากับมามัดมือมัดเว้นครับพี่น้อง โอเคครับผมมันครับ ใส่สวยครับพี่น้อง นี่ครับผมปลาตะเพียนใส่สวยๆครับมันๆครับผม ฟ้ากระห้องครับพี่น้องมื้อนี้นี่ครับมีโตอยู่ครับผมเป็นปลา ตะเพียนใส่งามๆคือเก่าครับพี่น้องมันๆครับ <laughs> มาอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ ค่อนข้างครึ้มเลยครับ ครึ้มมืดมือครับพี่น้องมื้อนี้บ่พ้อแดดเลยครับผม ปลาก็ ตอนนี้ก็10 โมงเช้าครับผมปลาก็เริ่มกินห่างๆครับค่อนข้างห่างเลยแหละครับผม เพราะฝนตกครับน่าจะเกี่ยวกับฝนตกฝนลงนี่แหละครับพี่น้อง ปลานิลนี่ เผลอๆอาจจะบ่เห็นหน้าเลยครับผมอากาศจังซี่ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งว่ารุ่นต่อครับพี่น้อง10 โมงกะว่าสิกลับเดี๋ยวประมาณบ่าย 3ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายรุ่นเบิ่งครับพี่น้องจากนี้ไปฮอดบ่าย 3นี่สิมีโตบ่ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมไปนำกันครับ มันสิมาเอาบันเงียบเอาคันนี้อยู่ใช่มั้งนี่ ดินคันครับเอาคันแรกก็เอากันได้ดิ วัดไว้ก่อน วัดไว้ก่อน โอ้อันนี้ว้าวครับ ตัวนี้น่าจะบ่มีครับแต่ตัวนี้น่าจะอยู่อยู่ครับ ตัวนี้อยู่อยู่ครับ ตะเพียนนี่แหละครับ โอ้ เอาไหมนี่ครับผมปลาตะเพียนครับพี่น้อง มันหมานครับ นี่ครับผม ครับตะเพียนครับผม มันหมานพี่น้อง เนี่ยครับสันเฮา ใส่เฟรมหมด เม็ดใหญ่แต่มันลอยขึ้นจากพื้นนี่มันก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาตะเพียนนี่แหละครับ ปลานิลมันมักจะกิน เหยื่อที่ อยู่น้ำพื้นดินครับผมครับพี่น้องมันครับผม เบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้มาแล้ว นี่ครับผมมันปลาตะเพียนครับผม มันครับมันโอ้แต่ว่าก็ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง มันครับผม ใส่เห็ดผสมกำลังดีครับ
ผสมต้องเอาอันนั้นออกมันสิ
มันครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็บ่าย 2:30ครับผมก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับเลยครับเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดเก็บนั้นเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับผม มีเสียงลมจังหน่อยด้วยครับพี่น้อง เอามาครับพี่น้องเดี๋ยวมาสรุปผลงานตกปลา อ่างเก็บน้ำลำสำลายครับผม เขื่อนบอกคืออ่างเก็บน้ำ
อ่าง
ครับพี่น้องเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยครับผมกับ ตกปลา อ่างเก็บน้ำลำสำลายครับผม มื้อนี้ก็ มา เป็นวันอาทิตย์ที่30นะครับพี่น้อง30มีนาครับ ครับเป็นวันอาทิตย์ที่30มีนาครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ค่อนข้าง อากาศบ่ค่อยดีปานใดครับเป็นฟ้าปิดมืดมื้อครับพี่น้องแต่ โชคดีเลยที่หมู่บ้านนี้ ได้ปลานิลช่วงหมู่บ้านนี่ครับที่มาลงช่วงแรกๆครับแต่ตอนนั้นเนี่ยบ่ทันได้ถ่ายคลิปครับผม กับมีปลานิลใส่งามอยู่ครับตัวนึงครับใส่สวยเลยครับผมตัวใหญ่เติบพี่น้องท้องเป็นแดงเลยครับแล้วก็มีปลานิลหน่อยตัวนึงที่เหลือก็เป็นพวกปลาตะเพียนใส่ผสมครับพี่น้องก็ได้หลายอยู่ครับผม เอานี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเก็บ ของกลับบ้านกันเลยครับผม
แยกถุงเอาคนหนึ่งกับ ถุงเดียวได้บ่ได้หรอก
มาสู้ก็จะเอาขึ้น รถแจกถุงนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสภาพไม้ตอนนี้ครับฝนก็ยังตกอยู่ครับตกเบิดมือเบิดเว้นครับพี่น้องมื้อนี้ตกตั้งแต่เช้าเลยครับผม บ่มีแดดครับเดี๋ยวมีโอกาสก็สิได้มาแก้มืออยู่ครับผมขามืออากาศดีๆมากครับ มื้อนี้เป็นฟ้าปิดปลานิลนี่บ่ค่อยกินปานใดครับมื้อนี้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงาน3 ส.หาอยากหากินเนี่ยมีกำลังใจคลิปต่อไปในเด้อครับสวัสดีครับ